สวัสดีทุกคนค่ะ คุยสบายๆนะคะ กับป้าโอ๊ตต้องนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ห่มผ้า <laughs> โอ๊ตเพิ่งฟังนะคะ ช่องน้องหนิงนะคะ น้องหนิงทอล์กว่าชอบฟังเขาคุยมีเรื่องราวดีๆ มีคนมาปรึกษาเยอะเพราะเขาเป็นโค้ชสายฝอนะคะ เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ตรงกับตัวป้าโอ๊ตนะ แต่มีความต่างฟังดูนะว่าเป็นยังไง คุณฟังแล้วคุณจะได้ไปคิดดูว่าคุณเป็นยังไงนะคะ การใช้ชีวิตที่ต่างประเทศกับสามีฝรั่งเนี่ยนะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน มีการวางแผน มีการพูดคุยกับสามีที่แตกต่างกันไป สามีบางคนไม่ต้องพูดคุยเยอะเรื่องการเงินนะคะ เขาจัดการให้คุณพร้อมนะคะ โบ๊ทก็มีโอกาสได้คุยกับหลายๆคน เขาเล่าให้ฟังว่าเรื่องการเงินเนี่ยนะ เขาไม่ต้องกังวลเลย สามีเปิดบัญชีให้ดู สามีทำพินัยกรรมให้เรียบร้อย สามีมีเงินแบ่งให้เรียบร้อย ถ้าสามีเป็นอะไรไป ไม่ลำบากแน่นอน อยู่ที่ต่างประเทศได้แน่นอนนะคะ มาคุยให้ฟังถึงตัวโอ๊ตก่อนละกันว่าโอ๊ตเนี่ยคุยกับมิสเตอร์เรื่องการเงิน มิสเตอร์ต้องรับผิดชอบโอ๊ตทั้งหมดนะคะ แล้วที่โอ๊ตมาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย ก็เพราะว่าเขาเท่านั้นคนเดียวเลยด้วยเหตุผลคือ เขาไม่สามารถที่จะย้ายไปที่ประเทศไทยได้ตอนที่คุยกันใหม่ๆ เขาไม่ได้มีความมั่นใจในการย้ายถิ่นฐานณตอนนั้นโบ๊ทบอกเขาไม่เป็นไรไม่มีปัญหา เพราะว่าโบ๊ทเป็นคนที่ตัดสินใจเตรียมใจแล้วตั้งแต่ตัวเองเลือกที่จะมีสามีเป็นคนต่างชาติ ถ้าสามีต้องให้เราย้ายโบ๊ทไม่มีปัญหาก็โยกย้ายมาได้ เหตุผลในการย้ายคือเพราะสามีเท่านั้นนะคะ เมื่อมาอยู่กับเขาแล้วเนี่ยโบ๊ทไม่สนใจว่าเขาจะมีเงินมากน้อยแค่ไหน เขาก็ไม่ได้เปิดให้ดูโบ๊ทก็ไม่เรียกร้องนะคะ เขาดูแลการเงินทั้งหมดทุกสิ่งอย่างโบ๊ทมีอิสระในการใช้ชีวิตโบ๊ทจะไปเรียนหนังสือโบ๊ทจะไปทำงานโบ๊ทจะไปทำอะไรไปเที่ยวไปอะไรได้หมดเลยนะคะโบ๊ททำได้ทั้งหมด เงินไม่มีใช้เป็นตัวเงิน อยากได้ตัวเงินต้องทำงานหาเอง ซึ่งโบ๊ทก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง ขายของก็พอหาเงินได้ เงินที่ใช้จ่ายทั้งหมดในบ้านนะคะ รวมถึงส่วนตัวเองก็คือบัตรเครดิตที่มิสเตอร์ทำให้ มิสเตอร์ตามจ่ายบัตรเครดิตโบ๊ทขอพูดคำว่าตามจ่ายแล้วกัน เพราะเขาเป็นคนจ่ายไงโบ๊ทเป็นคนใช้เงินนะคะ อยากได้อะไรที่ราคาแพงๆ อย่างเช่นกล้องถ่ายรูป คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถืออื่นๆ ก็บอกเขา เขาก็จะอนุมัติไม่อนุมัติ ส่วนใหญ่จะอนุมัติ แค่ต้องรอระยะเวลาหรือได้ทันที เพราะเขาจะมีในเรื่องของการใช้เงินวางแผนเงิน เงินเอาออกมาใช้ได้ตอนไหน มิสเตอร์ไม่ได้มีเงินติดตัวเยอะนะคะ มิสเตอร์มีเงินในบัญชี ซึ่งเขาก็จะมีการวางแผนในการลงทุนหรืออะไรของเขาอะสามีฝรั่งหลายๆคนของคุณก็จะมีแบบนี้แหละ อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณรู้อะไรบ้างนะคะ ส่วนของผู้หญิงที่ประสบปัญหาความลำบากหลังจากที่สามีเสียชีวิต คือตอนที่ไปอยู่กับสามี สามีดูแลทุกสิ่งอย่าง สามีเปิดประตูรถให้สามีเอาใจใส่ไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้ที่โบ๊ทได้ฟังมานะ ก็จริงนะ เป็นชีวิตเหมือนคุณนาย คุณหนู เหมือนในหนังที่เราดูกันนี่แหละ ใช่เลยนะคะ สามีทำให้ทุกสิ่งอย่างตัวเองไม่ต้องเดือดร้อนลำบากอะไร ความต่างของผู้หญิงคนที่ลำบากคนนี้ต่างกับโอ๊ตนะ เขาไม่ได้ไปเรียน เขาไม่รู้ภาษาอังกฤษ เขาอาจจะสื่อสารกับสามีได้เท่านั้น แต่เขากับคนอื่นไม่ได้ ก็เกิดภาวะทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้หลังจากที่สามีเสียชีวิต ทางญาติก็ให้ย้ายออกจากบ้าน เขาเข้ามาจัดการทุกสิ่งอย่าง เงินในบัญชีสามี ตัวเองก็เอาไม่ได้ ทางญาติก็จัดการ จุดเนี้ยทุกคนต้องคิดแล้วก็พิจารณาดีๆนะคะ คอมเมนต์ที่เขาบอกไว้ว่าผู้หญิงหลายๆคนไปอยู่ต่างประเทศ แล้วสามีก็ไม่ได้บังคับ ไม่ได้เป็นเจ้าชีวิต ไม่ได้บงการ ไม่ได้ห้ามที่จะทำอะไรต่างๆ แต่ตัวของผู้หญิงเองไม่กระตือรือร้นเอง ไม่ออกไปเรียนรู้ ไม่ไปติดต่อผู้คน คือไม่ไปไหนเลย ไม่ทำอะไรด้วยตัวเองเลย ทุกสิ่งอย่าง รอสามี สามีเป็นคนทำให้จัดการให้ อย่างคนนี้เขาเจอสามีดี สามีพาไปเที่ยว สามีพาไปนั่นไปนี่ไปนู่นทุกสิ่ง เขาก็มีชีวิตที่สุขสบาย แต่เมื่อสามีไม่ได้อยู่แล้ว งานเข้าไง โป๊ตคิดไว้แล้ว ส่วนตัวโป๊ตเองคือ โป๊ตก็ใช้ชีวิตของโป๊ตสุขสบายตอนที่มีสามี เมื่อไม่มีสามี โป๊ตก็เผื่อไว้แล้วว่า ถ้าไม่มีเขาแล้วโบ๊ทไม่มีอะไร ไม่มีเงิน ไม่ได้เงินจากเขา ไม่มีอะไรทั้งสิ้น โบ๊ทคุยกับน้องสาวโบ๊ทไว้แล้วที่ไทย จะกลับไปแล้วก็ไปอาศัยอยู่ด้วย ช่วยน้องทำงาน น้องโอเคไหม น้องบอกโอเค ไม่มีปัญหา โบ๊ทก็โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกๆคน คุณมาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยนะ คุณอย่าหลงหรืออย่ารู้สึกดีใจมีความสุขในความสะดวกสบายที่สามีหยิบยื่นให้ ในกรณีที่คุณได้สามีที่เขาดีมากๆนะ ใครที่มีชีวิตไม่ดีไม่พูดถึงในวิดีโอนี้นะ คุณต้องกระตือรือร้นและไขว่คว้าหาความรู้ให้ตัวเองออกไป ใช้ชีวิตด้วยตัวเองบ้างนะคะ เมื่อเกิดปัญหาขึ้น คุณจะได้อย่างน้อยเอาตัวเองให้รอด โดยเฉพาะคนที่อยากจะอยู่ต่างประเทศต่อหลังจากที่ไม่มีสามีคนดีของคุณแล้ว คุณยิ่งต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองสามารถจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง หลังจากไม่มีสามีนะคะ หรือหลังจากนั้นไปหาสามีได้ใหม่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนที่ยังไม่มีสามีนี่แหละ คุณจะทำยังไง ลูกๆญาติๆทางสามีก็จะมาเอารัดเอาเปรียบคุณ แล้วคุณจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองยังไงนะคะ ใครที่เหมือนป้าโอ๊ตคือ คุณไม่ได้คิดจะอยู่ที่นี่อยู่ที่ต่างประเทศอยู่แล้ว ที่คุณอยู่เพราะสามีเมื่อไม่มีสามี คุณก็พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้าน อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณที่มาฟัง ใครอยากจะให้ป้าโอ๊ตช่วยอะไรก็ได้ ถามได้ ปรึกษาได้นะคะ ถ้าตอบได้จะตอบให้ ใครอยากเรียนภาษาอังกฤษส่วนตัวนะคะ คุยได้เข้ามาในกลุ่มไลน์นัดกันนะคะ จ่ายเงินค่าเรียนเป็นรายเดือน ใครอยากจะให้โบช่วยเขียนโปรไฟล์ภาษาอังกฤษให้เข้าไปจอยเป็นสมาชิกของช่องนะคะ คอมเมนต์ฝากข้อความเอาไว้เพื่อจะจัดการให้นะจ๊ะ ไปแล้ว ไป สวัสดีค่ะ